อยากฝ้าจางอย่างเห็นผลปลอดภัยต้องรู้ สาม สิ่งนี้เป็น สาม สิ่งนะคะสำคัญมากๆสำหรับคนที่กำลังดูแลฝ้าค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากมาได้ที่คอมเมนต์นะคะ กับสิ่งแรกเลยที่ต้องรู้นั่นก็คือฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่เมื่อเราดูแลถูกวิธีมันสามารถจางลงได้ ข้อนี้ทำไมต้องรู้ก่อน เพราะไม่งั้นแล้วเราอาจจะตกเป็นทาสการตลาดเนาะหรือว่าไปหลงเชื่อได้ว่าหายวับฝ้าหายขาดฝ้าเกลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หายขาดไปไหนนะคะ การที่เรามองไม่เห็นบางทีก็คือจะมีลางๆจางๆอยู่ข้างใน การที่เราดูแลดี สิ่งที่มันทำได้คือจางลงบางคนก็คือจางลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง บางคนดีหน่อยก็คือไปถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่า ในเรื่องของ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็แทบมองไม่เห็นแล้ว มันเหมือนกับเป็นเงาแค่ลางมากๆ เราเอาแป้งทาทับโบกทับก็แทบมองไม่เห็น นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าฝ้าจางลงแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเราไปหลงเชื่อเนาะ อย่างบอกว่า ฝ้าหายขาด ฝ้าหายวับหายเกลี้ยง อันเนี้ยเราอาจจะไปหลงผิดไปใช้ครีมแรงสารแรงเพื่อจะกัดลอกตรงนั้นให้มันหมดไปได้ ก็ต้องระวังนะคะ แต่ทีนี้เราก็ต้องยืนพื้นว่าฝ้าจางได้ เราจะได้มีกำลังใจค่ะในการหาวิธีที่ถูกต้อง ข้อที่สองนะคะ ฝ้าเป็นแล้วจางแล้ว สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจไป การที่เขาจะมาเป็นใหม่ได้กลับมาเข้มขึ้นได้เนี่ย ก็ต้องเกิดจากปัจจัยที่เราไปโดนมาไปทำมา เช่น ปัจจัยเรื่องของฮอร์โมน เช่นคนที่กินยาคุมกำเนิด ฉีดยาคุมกำเนิด หรือว่าเข้าใกล้วัยทอง หรือช่วงตั้งครรภ์ คนที่ไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง รักษาฝ้าจางละ แต่ว่าไปลุยเลย ไปเที่ยวทะเล ไปไปเที่ยวภูเขาตากแดดจัดๆ ไม่ทาครีมกันแดด อันนี้ฝ้าก็กลับมาได้เช่นกันหรือบางคนทำเลเซอร์มาละ แต่ไม่ได้ทาครีมกันแดดให้มากพอ ออกไปลุยกิจกรรมกลางแจ้ง ออกไปโดนความร้อนเนาะ ความร้อนหน้าเตาพวกนี้ ฝ้ามันก็เลยขึ้นค่ะ สิ่งเหล่านี้เราถ้าเรารู้ปัจจัยแล้ว เราจะรู้ว่าต้องป้องกันก่อนที่มันจะเกิดเหตุ ไม่เช่นนั้นแล้วเราออกไปลุยลุยลุยคิดว่ามันจางมันหายไปละ ลุยเสร็จมันมาใหม่ได้ค่ะ อันเนี้ยมันเพื่อเตือนตัวเรานะว่าเราประมาทไม่ได้ เพราะว่าเราต้องอยู่กับแสง ยู วี เราต้องอยู่กับแสงเรื่องของจอมือถือต่างๆ จะได้ระวังกันไว้ค่ะ สามนะคะ ฝ้าไม่ชอบอะไรรุนแรง ดังนั้นไม่ว่าวิธีที่รุนแรงไปกัดไปลอกไปใช้ครีมแรงๆกับเขา เขาจะไม่ชอบ ดังนั้นเมื่อใครนะคะที่ดูแลฝ้าแบบที่คิดว่าจะกำจัดมันให้สิ้นซาก แบบที่ขัดเลย คิดว่าหน้าของเราเป็นเหมือนกับจานเนาะ เอาสกอตไบรท์หรือว่าฝอยขัดหม้อขัดขัดขัดจะให้ออก มันไม่ใช่นะคะ เพราะเกดบอกแล้วว่าเม็ดสีเมลานินมันอยู่ข้างใน คุณขัดแต่ผิวข้างนอกเนี่ยมันไม่ออก ยิ่งคุณขัดผิวเราจะบางค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผิวบาง ผิวแดงและแสบแดง มันก็จะไวต่อแสง เวลาออกไปเจอแดด ฝ้ามันก็จะยิ่งเข้มขึ้น ดังนั้นไม่ต้องไปนั่งทำอะไรที่มันรุนแรงกับผิวของเรานะคะ รวมถึงต้องอยู่บนความปลอดภัยก็คือครีมแรงสารแรงอะไรกัดลอกลอกฝ้าต่างๆ ไม่ต้องไปทำค่ะถ้าเราดูแลแบบลดเม็ดสีเมลานิน ดูแลเลี่ยงแดด ดูแลด้วยการทาครีมกันแดด ฝ้ามันก็ค่อยๆจางลงได้ และอย่าลืมนะคะ สุขภาพร่างกายทั้งกายใจก็สำคัญเช่นกัน เพราะถ้าอารมณ์หงุดหงิดระหว่างดูแลฝ้า เครียดอีก ฝ้ามันก็ขึ้นมาได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเราเช่นกัน ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ สำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่นะคะ เกดอยากแนะนำด้วยใจเลย สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY ที่ปลอดภัยเห็นผลไม่กัดลอกไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ ตัวแรกเลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้คือตัวบำรุงที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิว หมดปัญหาคนที่ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า และยังช่วยลดอาการระคายเคืองจากการแพ้สารด้วย โดยเซรั่มตัวนี้จะใช้เช้าเย็น เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จ ให้ทารอบแรกทั่วใบหน้ารอบสองทาสามจุดที่มีฝ้ามีกระ ร่วมกับการทา บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และแนะนำสบู่นะคะที่ไม่มีสารซัลเฟต ชุดนี้เซตนี้สนใจทักเข้ามาได้ค่ะ